เย้ทุกคนสวัสดีค่ะ เอ๊ะวันนี้เบลล่ามาทำอะไรที่ Riverside Plaza ถนนเจริญนคร ก่อนอื่นนะคะ ช่วยกันกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์คลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เบลล่าอยู่ที่ Riverside Plaza นะคะ และก็อยู่ที่คลินิก Dr. Zen ค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำ Botox ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เบลล่า30 กว่าใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาทำอะไรให้กับตัวเองนะคะ เป็นคล้ายๆว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองด้วย ถ้าเราสวยขึ้นนะคะ มั่นใจ มันจะมีความมั่นใจ มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ เบลล่าจะมีปัญหาช่วงพวกตรงนี้นะคะ ริ้วรอยตีนกา แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็เลยมาให้คุณหมอเซนนะคะ ที่ Dr. Zen Clinic นะคะ อยู่ชั้น 3 ที่ Riverside Plaza ดูแลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่นะคะ เขามาทำความสะอาดช่วงนี้ก่อน เพราะว่าจะฉีด Botox ช่วงนี้ค่ะ ตีนกาช่วงนี้นะคะ ริ้วรอยด้านบนค่ะ
พร้อมมากค่ะเพื่อความสวยนะคะ ก็จะมีน้องมาทำความสะอาด ก่อนที่เราจะทำ Botox นะคะ ก็จะเป็นช่วงบริเวณดวงตาแล้วก็หน้าผากนะคะ เตรียมผิวพร้อมที่จะฉีด Botox จากคุณหมอค่ะ
เอาไว้ดูแบบว่าตรงไหนที่แบบว่า
แชร์ให้ด้วยได้ไหม
รู้สึกว่ามันยังไม่ยกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถ่ายหน้าตรงนะคะ
มองใกล้ขนาดนี้ใช่ไหมเรามองธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวยิ้มเยอะๆเลยค่ะยิ้มแบบให้เห็น
โอเค
ริ้วรอยเยอะๆเลยยิ้มแบบยิ้มตาหยีๆเลยนะคะหนึ่งสองค้างไว้นะคะยิ้มแบบตาหยีๆเลยแบบเนี้ยใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะเริ่มหน้าผากขึ้นสุดๆเลยค่ะ ค้างไว้นะคะโอเคขมวดคิ้วค่ะ ค่ะค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของรอยให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
ร่องอันช่วงหัวคิ้วนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของหน้าผากใช่แล้วอันนี้ก็เป็นหางตานะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ นี้นะคะเห็นไหม แล้วก็หน้าผากก็จะเป็นรอย ขมวดคิ้ว โดยเฉพาะเนี่ยเป็นปัญหาเลยยิ้มเราชอบยิ้มด้วยมันก็จะเห็นแน่นอนค่ะ ชัดเลย เราต้องมาจัดการมันค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตค่ะที่เบลล่าตัดสินใจมาทำ botox นะคะ เพราะว่ารู้ว่าเราทำ botox แล้วนะคะ มันก็จะช่วยได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาทำมาฉีดอยู่เรื่อยๆนะคะ นั่นคือประเด็นที่ไม่ค่อยอยากมาทำแต่ว่าตอนนี้ก็ที่สำคัญมีริ้วรอยแล้วเราก็อยากสวยค่ะ เราก็จะต้องมาทำนะคะ เราจะต้องเลือกสถานที่เลือกคลินิก เลือกคุณหมอที่ไว้วางใจได้นะคะ อย่างเบลล่าเลือกที่นี่เลยค่ะ Dr. Zen ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวรอคุณหมอค่ะ แล้วก็จะมาดูว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ คุณหมอตื่นเต้นแหละ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเนี่ยที่มาฉีดเนี่ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โหแล้วนี่ฉีดสดด้วยนะ
อืมใช่ค่ะ
มันจะเจ็บไหมออกการอุ้ยมันจะนั่นรู้สึกเจ็บก็ไม่รู้
ทนค่ะส่วนมากก็มีอะไรก็จะทนทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่ใช่ไงมันออกกล้องเดี๋ยวหาฝีมือผมเจ็บ <laughs> ไม่หรอกมั้ง
อ๋อ ไม่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเพราะว่า ไม่ได้ครั้งเดียวนะคะถูกไหมมันพอครั้งแรกเราจะรู้สึกว่าเออมันเป็นยังไงครั้งต่อไปก็จะ
ถูกถูกถูก ใช่ ใช่
พอจะรู้ว่าโอเคระดับนี้นะ
ใช่ประมาณนั้นได้
แต่เมื่อกี้น้องเขาอธิบายว่าเหมือนคล้ายๆฉีดสิวเวลาเราเป็นสิวอักเสบ
ประมาณนั้นนะครับแต่ผมจะ mark ก่อนนะอันนี้ขั้นตอนคือการ mark เริ่มหน้าผากนะครับโอเคนะ ขอนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะเก็บให้หมดเลยเนาะช่วงริ้วรอยข้างหน้า แล้วก็ขอบขอบนิดนึงขมวดคิ้วได้นะขอขมวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้ตรงนี้ตรงกลาง
ขมวดคิ้วบ่อยอยู่ค่ะ
ใช่อันนี้จะตึงมากเลยครับแล้วก็หางตาเนาะ
เพราะว่า ค่ะ
ยิ้มเต็มที่นะครับผมเปิดให้นะ โอเคมากเลย เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะฉีดกันละ เริ่มต้นนะครับ
ไม่ได้ฉีดตามจุดที่ mark ใช่ไหมคะหรือว่าฉีดตามนะ
ฉีดตามจุดที่ mark เนี่ยนะครับมันจะเยอะๆหน่อย
<laughs> โอเคค่ะ
พร้อมนะเดี๋ยวน้องต้องปูให้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะเย็นนิดนึงนะคะ
อาจจะต้องมีจับแบบว่าจับผ้าไว้
เอาอุ่นให้ดีกว่า
จะ เอาให้ครับ
เราทำหน้าปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ทำหน้ายิ้มยิ้มดีครับแต่ว่าต้องให้แบบรู้สึกว่าหมอมือเบา
นี่ค่ะ อันนี้จิกได้เลยนะคะ
อ๋อโอเค จิกได้
จ้าหมออย่างนี้ดีไหมแต่ต้องไปชะโงกเลยได้ไหมโอเคนะครับเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ
อันนี้ไว้จิกค่ะ เดี๋ยว มันจะจับนะคะ
ยิ้มพิมพ์พราวนึกถึงแบบเรากำลังสปาหน้าอยู่เที่ยวอยู่ก็ได้
เที่ยวอยู่ นิดนึงนะคะ
นิดนึงนะครับเริ่มแล้วนะจ๊ะ ใช่ครับประมาณนี้แหละ เก่งมากเลย
โอ้ยโอเคอยู่นะ
ได้อยู่นะคะ
เก่งมาก
ใช่ใช่ แต่หัวใจจะเต้นแรงนิดนึงตอนนี้ <laughs> ใช่
หรอ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โหนี่คือครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
ว้าหมอได้เปิดซิงแล้ว
มันตัดสินใจอยู่นานมากค่ะคุณหมอจริงแล้ว
จริงเหรอครับแต่ควรจะฉีดนะ
เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าฉีดแล้วมันก็ต้องฉีดอยู่เรื่อยๆไงคะ
ถูกมันไม่จำเป็นนะบางครั้งเบลล่ารู้สึกว่ามันตึงประมาณนี้แล้วต้องการธรรมชาติผมว่าหยุดได้ครับ
เพราะว่า อืม
แต่ว่าที่บอกว่าเหตุผลที่ว่า คนต้องมาฉีดซ้ำอะเพราะรู้สึกว่าตอนช่วงตึงอะชอบมาก
อืม
แล้วก็เลยจะอยากได้ลุคนั้นเหมือนเดิม
ค่ะค่ะใช่
ก็เลยอยากจะมาทำใหม่
สวยแล้วไงถูกไหมคะ
สวยแล้วแล้วก็เลยแบบไม่อยากจะกลับไปแล้วอะไรเงี้ย นะคะ เก่งมากๆเลย
นี่นารู้สึกโอเคนะคะไม่ได้แบบว่าใช่
เนาะ สบายใช่ไหมแล้วก็หัวหว่างคิ้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องเช็ด รอยออกเฉย
อันนี้ก็คือจับแน่นมากเลย
ๆอันนี้จะรู้สึก
ผ่อนคลายได้แล้วผ่อนคลายใช่
ได้ผ่อนคลายได้แล้วอันนี้จะรู้สึกนิดนึงนะคะนิดเดียวนิดเดียว จะรู้สึกมากกว่าเดิมหน่อยนึง ครับ
ไว้ดีนะคะ
ไหวค่ะ
เก่งมาก
เพื่อความสวยค่ะ เราต้องยอมจริง
ห่างตานะคะ
หางตานะคะ
นี่เป็นขั้นตอนนะคะที่คุณหมอก็ฉีดนะคะตามที่ที่เรามาร์กเอาไว้นะคะคุณหมอใจดีมากเลยนะคะชวนคุยโน่นนี่แล้วก็มือเบามากๆเลยค่ะ ก็เลยทำให้เบลล่ารู้สึกดีนะคะกับครั้งแรกที่มาฉีด Botox ค่ะ
ว้าวเก่งมาก
ค่ะ
เก่งมากเลย
อาจแบบว่ามีน้ำตาซึมๆนิดนึง
<laughs>
ขึ้นด้านบนใช่ไหมคะ
โอเคเลยครับแค่นี้ก็ มันเริ่มจะตึงๆนิดนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่มากต้องรออีก3 วัน ลืมตาได้เลยไม่มีอะไรแล้ว
คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้สึกอะไรเนาะค่ะแต่
ใช่แต่ก็มันก็จะเริ่มเงาๆนิดนึงแต่ว่าต้องรอสัก3 วันฮะ โบท็อกซ์ถึงจะเข้าที่
ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์อะไรประมาณนี้
สักวันจันทร์ประมาณนั้น ปกติประมาณ45 วัน botox จะได้ประมาณ6-9 เดือนแล้วแต่
แล้วแต่
สภาพ
ของเราใช่ไหมคะ
ของเราเองว่าโดนความร้อนเยอะไหมกินแอลกอฮอล์เยอะไหมพวกนี้มันจะทำให้ ประสิทธิภาพของ botox ลดลงไป
ค่ะ ก็คุณหมอห้ามเรียกว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ดีกว่านะคะแนะนำเนาะ
3 วันขอ3 วัน
ค่ะ แต่ถ้า
ความร้อน
ปกติไม่ค่อยดื่มอยู่แล้วค่ะก็จะดีเลยใช่ไหมคะ
อ๋อดีแล้วครับแล้วก็ความร้อนสปาเคยปสปาอบตัวพวกนี้ครับมันจะทำ
อ๋อโอเคโอเคเพราะว่าชอบอยู่ค่ะ
ใช่จะต้องหยุด
แสดงว่าภายในประมาณ3-4 วันห้าม
3-4 วันห้ามเลยแอลกอฮอล์สปาความร้อนทุกอย่างบนใบหน้าต้องงด
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราออกแดดปกติเหมือนแบบ
อ่า ได้ไม่เป็นปัญหา
ปกติทาครีมกันแดดแล้วก็ทั่วไป
ได้
แต่ห้ามสปา steam อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอะไรที่เป็นความร้อนที่โดนใบหน้าแม้กระทั่งอาบน้ำก็หลีกเลี่ยงหน่อย
ก็ใช้น้ำปกติค่ะ
เอาเป็นน้ำธรรมดาน้ำปกติใช่ นะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราฉีด botox ไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะมาบำรุงผิวหน้า ทาโลชั่น ทาทรีทเมนต์ที่ผิวหน้าค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนครีมลดการระคายเคืองแล้วก็กันแดดนะคะขอให้ความนัวแน่นะคะ
เพราะมันจะเป็นแดงๆจากเข็มเนาะ
ใช่ ค่ะสังเกตดีๆจะรู้สึกว่าหน้าผากเริ่มเงาขึ้นแล้วลองดูกระจกได้เลยเห็นไหม
อืม
เพราะมันจะเล่นไฟแล้ว
มันเงา อ๋อแค่นี้ก็แบบว่า
ใช่อันนี้คือ ใช่แต่ว่าประมาณสัก3 หรือ 4 วันนะคะไม่เกิน5 วันมันจะตึงมากกว่านี้อันนี้ก็คือคุณหมอจะมีช่วงแบบก่อวงให้ด้วยเพราะช่วงตรงริ้วรอยตรงนี้ค่ะไม่มีแล้วแล้วคุณหมออยู่ตรงช่วงนี้มันก็จะดึงทำให้แบบหน้าผากเรารู้สึกว่าแบบ
ได้
มันดูแบบว่าเนียนขึ้น
ค่ะแต่แบบจุดสำคัญคือตรงนี้แหละช่วงนี้แหละที่แบบพอยิ้มเรายิ้มเยอะด้วยไงคะแบบเป็นคนต้องยิ้มอ่ะพอทำงานอะไรเงี้ย
ใช่ เนาะ
มันก็เห็นแล้วมันอ้อยรำคาญ
เดี๋ยวจะไม่มีริ้วรอยแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับข้อปฏิบัติหลังจากฉีด botox นะคะ ก็คือหลังจากลูกค้ารับบริการนะคะ งดนอนราบ4ชั่วโมงหลังฉีดนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดให้ลูกค้าค่ะบริหารมัดกล้ามเนื้อก็คือให้เลิกหน้าผากบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขยับหางตาค่ะสักประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก
ค่ะ
3-5 วันตัวยาจะเริ่มออกฤทธิ์นะคะ จะเริ่มรู้สึกตึงๆนะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์แรกอาจจะมีอาการปวดศีรษะบริเวณช่วง คิ้วอะค่ะ เวลาเราเลิกหน้าผากนะคะ เป็นอาการปกติประมาณ 1-2 สัปดาห์เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ งดทำทรีทเมนต์นะคะ งดทำเลเซอร์ 2 สัปดาห์ แล้วก็งดแอลกอฮอล์นะคะ คุณหมอขอประมาณสัก 3 วันค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมา follow up อีกที 2 สัปดาห์นะคะ
เบลล่าก็จะใช้ชีวิตปกตินะคะ ช่วงทำประมาณช่วงแรกๆนะคะ 2-3 วันจะรู้สึกตึงๆที่หน้าผากจริงๆด้วยค่ะ แต่ก็เป็นปกตินะคะ ไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มเติม
ก็แต่งหน้าเบาๆนะคะ วันนี้คุณหมอนัดนะคะ หลังจากที่ฉีด botox ไปเนี่ยคุณหมอจะนัดประมาณ2อาทิตย์ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะได้ไปดูว่าเรา happy กับผลลัพธ์หรือเปล่า คุณหมอจะได้ดูแล้วก็ปรับแต่งตรงไหนได้บ้างนะคะสำหรับเบลล่าเองเนี่ยก็หลังจากฉีดนะคะ ก็รู้สึกพอใจมาก เพราะว่าไม่มีริ้วรอยตรงตีนกาตรงหน้าผากแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องเรียกว่า maintain ตรงนี้ไปให้อยู่ให้นานที่สุดนะคะ ก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ โอเคก็เดี๋ยวแต่งหน้ากันเบาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปเจอคุณหมอกันค่ะวันนี้ที่ Dr. Zen Clinic Riverside Plaza ค่ะ มาถึงแล้วค่ะชั้น 3 นะคะ ที่ Dr. Zen Clinic ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ไปให้คุณหมอดูนะคะ ว่าเราพอใจหรือเปล่า โอเค ไปค่ะ
มาถึงหน้าคลินิกนะคะ ก่อนจะเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็ให้เจลทำความสะอาดมือแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ ตามข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบคุณหมอค่ะ มารอพบคุณหมอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกพอใจกับผลลัพธ์มากเลยนะคะ นี่คุณหมอค่ะหน้าใสมากเลย เชิญทุกคนมาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ